สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ย ถ้าใคร เห็นชัดๆนี่มีตัวหนังสืออยู่แล้วก็มีตัวเกี่ยวกับ เพลงชื่อเพลงทั้งหลายมากมายขนาดนี้นะครับใครเป็นแฟนคลับรุ่นเก่าหน่อยทราบกันดีอยู่และส่วนใครที่เป็น แฟนคลับของน้องก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วอีกเช่นกันนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 ที่สำหรับมุมมองของผมนะในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าน้องคือหน้าต่างบานแรกของวง BNK48 เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า น้องคือ center คนแรกของวง ที่ทำหน้าที่โปรโมทเพลงของวงในซิงเกิลแรกและทำให้คนรู้จัก BNK48 ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะบอกว่าน้องไม่ใช่หน้าต่างบานแรกของวงก็คงจะไม่ได้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องมิวสิกใน ไลฟ์ตอนล่าสุดของน้องนะครับที่ ต้องบอกว่าก็ผ่านมาได้หลายวันแล้วล่ะนะครับแต่ว่าผมเพิ่งหาจังหวะเวลามาทำคลิปสรุปให้ฟังได้นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าในไลฟ์ล่าสุดของน้องเนี่ยผมก็ได้เห็นในมุม ของน้องที่ยังคงน่ารัก น่ารักเหมือนเดิมนะครับไลฟ์ของมิวสิกเนี่ยต้องบอกว่า ฟังแล้วสบายใจมาตั้งแต่สมัยน้องอยู่ในวงแล้วนะครับผมก็ฟังตลอดฟังอยู่เรื่อยๆดูอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็พอน้องออกจากวงมาก็หาโอกาส รับชมอยู่เรื่อยๆเช่นกันนะครับแล้วก็ตอนล่าสุดเนี่ย ก็ได้รับชมอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่ามิวสิกก็ยังคุมโทนของการไลฟ์ให้อยู่ในรูปแบบของ ความสบายใจในการ ฟังอีกเช่นเคยนะครับคือ เอาแบบแค่ดูหน้าน้องก็น่ารักแล้วอะแล้วก็เสียงพูดของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพลินแล้วก็ในเรื่องของทัศนคติต่างๆที่น้องเปิดเผยออกมาเนี่ยแต่ละเรื่อง มันดูดีมากๆแล้วรู้สึกว่า ก็ไม่แปลกใจอะว่าทำไมมิวสิกเนี่ย ถึงมีคนรักแล้วก็เอ็นดู เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้น้องจะ ออกจากวงไปแล้วก็ตามนะครับ อ่ะเรามาดูดีกว่าว่าในไลฟ์ล่าสุดของซิกเนี่ยน้องพูดในเรื่องดีๆอะไรกันไว้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ น้องพูดในมุมของที่ว่าน้องมั่นใจทุกครั้งเวลาที่น้องตัดสินใจทำอะไรไปนะครับ จุดเริ่มมันเริ่มมาตั้งแต่ มีแฟนคลับของน้องนั่นแหละนะครับเขียนถามเข้าไปน้องเข้าไปว่า พี่สิกได้แบบอะไรนะดูแลตัวเองอะไรหลังจากออกจากวงไปหรือไม่นะครับเช่นฉีดปากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งน้องก็ บอกแหละว่าน้องก็ ไปฉีดปากมานะครับในช่วงที่ออกจากวงใหม่ๆแต่ว่า น้องก็บอกว่าไอ้ฉีดแล้วเนี่ยมันกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะ ซึ่งน้องก็เสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่า น้องก็ยังชอบปากแบบเดิมของน้องอยู่แต่ก็ น้องก็บอกว่า ในเมื่อตัดสินใจทำอะไรแล้วเราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่ เราเลือกตัดสินใจไปนะครับก็ถือว่า เป็นความคิดที่ดีนะเพราะว่า ก็ตัดสินใจทำไปแล้วอ่ะมันทำยังไงได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกทำไปแล้วซึ่งมันก็เหมือนสมัยที่น้องอยู่ในวงนะ เวลาน้องตัดสินใจที่จะทำอะไรไปน้องจะมุ่งมั่นแล้วก็ทำเต็มที่มากๆแล้วก็ไม่เคยรู้สึก เสียใจ อะไรเลยเวลาที่ตัดสินใจทำลงไปแล้วนะครับก็ถือว่า นี่คือความคิด ที่ดีมากของมิวสิกที่ผมว่า หลายๆคนควรนำไปใช้นะเวลาเราตัดสินใจทำไปแล้วถ้าเกิดมันพลาดหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากลุยสู้ต่อไปเหมือนที่สิกทำนะครับสิกก็ยังคงมั่นใจในตัวเองอยู่เสมอ นั่นแหละนะครับ เรื่องที่สองผมว่าเป็นเรื่องที่แฟนคลับหลายๆคนน่าจะรู้สึกดีนะรู้สึกดีมากๆกับการที่มิวสิกออกมาพูดตรงนี้นะครับก็คือ มิวสิกเขาพูดในมุมที่ว่า จริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้มีทักษะอะไรโดดเด่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับในตอนที่อยู่ในวงแต่ว่า น้องก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับที่ ชื่นชมในตัวน้องตลอด ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นก็ตามอันนี้ในมุมของน้องซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่า น้องเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตน มากๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ย น้องเป็นคนที่มีทักษะ เรื่องของการเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับการร้องก็เสียงใสๆฟังแล้วแบบน่ารักอาจจะไม่ได้แบบดีว่าทรงพลังแต่มันก็เป็นแบบวิธีการร้องแบบไอดอลที่มันใช่เลย นะครับหรือเรื่องของการเต้นน้องก็ลองเต้นอย่าง ไม่ได้เต้นรุนแรงบ้าพลังแต่เต้นในความเข้าใจในเรื่องของความเป็นไอดอลแบบญี่ปุ่นซึ่งมันดูเพลินมากๆหรือว่า performance อะไรต่างๆที่มันเฉิดฉายออกมาบนเวทีมันครบถ้วนสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับของการเป็นไอดอลซึ่ง มันก็ไม่แปลกอะที่ แฟนคลับจะชื่นชมน้องว่าน้องเก่งน้องเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบ มากๆจริงๆนะครับแต่น้องก็คือน้องนั่นแหละครับที่ ยังคงอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอนะครับ ก็คงต้องพูดไปถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผมเผชิญ กับตัวเองเวลาที่เข้าไปคุยกับน้อง ตอนนั้นน้องเล่น เพิ่งแสดงเรื่อง Where We Belong ใหม่ๆ แล้วผมก็ไปดูมา แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวันจับมือที่ผมอยากเข้าไปชื่นชมน้อง ผมก็บอกน้องว่า ขอให้หนูได้รางวัลเลยนะ สุพรรณหงส์อะไรก็ว่าไป สิก็ตอบมาอย่างรวดเร็วทันทีเลยฉับไวมากๆเลยก็คือ โอ้ ให้เจนนี่เธอหาเจนนี่แสดงเก่งกว่าหนูอีก ซึ่งโอ้โหได้ยินประโยคนั้นแล้วเรารู้สึกแบบ เอ็นดูน้องมากจริงๆนะครับ คือ น้องอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆและความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละก็ทำให้หลายๆคนเอ็นดูน้องมากๆ แล้วก็ ถามว่าน้องเก่งหรือไม่เก่ง อันนี้ก็วัดกันได้แล้วก็สุดท้ายน้องก็ได้รางวัลสุพรรณหงส์ มาครองจริงรวมถึงรางวัลจากสถาบันอื่นด้วยนะครับ แต่ น้องก็คือน้องที่อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอนั่นแหละนะครับ มาเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ คือ หลายคนอาจจะมอง นำเรื่องนี้มาพูดทำไมวะ แต่ผมก็รู้สึกว่าฟังแล้วมันดูน่ารักเอ็นดูดี นะครับ มิวสิกเขาบอกว่าเขาชอบนะที่แบบ เวลาฟัง คนอื่นพูดเรื่องอะไรที่เขารักมากๆ ถึงแม้ว่าแบบจะรู้ ไม่ได้เยอะอะไรมากก็ตาม แต่ว่าหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญอะไรมากก็ตาม แต่ มิวสิกเขาก็ชอบฟังในสิ่งที่แบบ คนเขาพูดถึงในสิ่งที่ตัวเองรักอะนะครับ ซึ่ง โอ้โหผมอยากเจอคนแบบมิวสิกอย่างนี้จังอะเพราะว่า อ่ะผมยกตัวอย่าง ให้นึกถึงอูยองอูใครดูซีรีส์ Netflix เรื่อง Extraordinary นะครับ ที่อูยองอูที่เป็นออทิสติก แล้วเขาก็จะ พูดถึงในสิ่งที่เขารักอยู่ตลอดเวลาเรื่องเกี่ยวกับชอบวาฬ นะครับ แล้วก็ พอเวลาไปอยู่ในสังคม จะพูดเรื่องนี้ทีไรก็จะถูกขัดทุกทีว่าห้ามพูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้ แต่ว่า ก็จะมี พระเอกนั่นแหละ ที่พร้อมที่จะฟังอูยองอู พูดถึงเรื่องวาฬตลอดเวลาโดยที่แบบไม่ใช่ฟังด้วยความรำคาญ แต่ ฟังแบบ ฟังจริงๆอ่ะ อยากรู้ว่าแบบ อูยองอูทำไมถึงรักวาฬ ซึ่งผมอยากให้มีคนแบบนี้ในสังคมเยอะๆอ่ะเพราะการที่แบบ เราพูดในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยที่ไอ้สิ่งที่ตัวเองรักมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร แล้วมีคนมาฟังอ่ะผมว่าคนที่พูดอ่ะเขาจะรู้สึกดีมากๆเลย เหมือนผม เวลาพูดถึงน้องๆ BNK48 CGM48 หรือ 48 Group อะไรเงี้ย ผมก็ไม่อยากเจอแบบว่าอ้าปากพูดทีแล้วก็มีคนมาขัดว่าแบบมึงหยุดพูดเถอะ อย่าพูดเลย พอได้แล้วอะไรเงี้ย ผมก็ไม่อยากเจอ เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า อยากเจอคนอย่างมิวสิกเยอะๆที่พร้อมที่จะฟังใน เวลาที่มีคนเขาพูดในสิ่งที่ตัวเองรักอะแล้วผมรู้สึกว่ามิวสิกเขามีมุมตรงนี้ที่มันน่ารักมากๆเลยผมก็เลยไม่แปลกใจว่า ทำไมเวลาสิกพูดอะไร สิกทำอะไร ก็จะมีคนพร้อมที่จะดูสิกพูด ดูสิกแสดง อะไรตลอดเวลาเพราะว่าเนี่ยเขาให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอ นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของมิวสิกที่ ผมสัมผัสได้ในไลฟ์ล่าสุดซึ่งนั่นหมายความว่า ซึ่งไลฟ์ล่าสุดเนี่ยมันนานมาแล้วนะมันหมายถึงว่ามันออก เขาเรียกว่าน้องไลฟ์หลังจากที่ออกจากวงมาปีกว่าแล้วนั้นแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่มิวสิกมีอยู่ในตัวตั้งแต่ตอนอยู่ในวงกับนอกวงมันเหมือนกัน มันเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น สิกเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วผมรู้สึกแบบประทับใจมากๆแล้วก็ ไม่แปลกใจเลยที่จะทำไมผมถึงเอ็นดูสิกอย่าง มากๆจนถึงทุกวันนี้นะจ๊ะก็ ขอให้หนูมีความสุขมากๆแล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอแล้วก็จะรอติดตามผลงานแสดงเรื่องใหม่ของหนูอยู่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ